วันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนโลสายไฟนะครับขนาดใหญ่เนี่ยนะครับให้เป็นเวทีกลางแจ้งแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยผมมีโลสายไฟอยู่หลายอันเลยที่ยังไม่ได้ใช้งาน ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ผมจะเอามาทำให้เกิดประโยชน์เท่าที่จะพอทำได้ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงคริสต์มาสหรือวันปีใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็เลยอยากจะเอามาทำเป็นเหมือนเวทีเล็กๆนะครับที่หลังบ้านเพื่อที่จะเอาไว้ทำกิจกรรมเล่นดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งโลสายไฟตัวนี้เนี่ยผมเอาไปใช้งานหลายอย่างแล้วนะไม่ว่าจะเป็นทำพื้นด้วยอะไรด้วยนะครับตรงกลางแล้วก็ไอ้เหล็กแผ่นนี้เนี่ยล่าสุดผมเอาไปทำเป็นตัวเสาไฟโซลาร์เซลล์นะครับที่ได้เห็นไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ ผมได้ถอดตรงกลางที่เป็นไม้ตรงกลางเนี่ยเอาไปทำพื้น หน้าบ้านของผมนะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเวทีที่ผมจะทำเนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบลักษณะแบบไหนแต่ต้องบอกว่าเป็นวิธีที่ทำง่ายๆไม่ยากครับทุกคนสามารถทำได้แต่ว่าประเด็นเลยคือเราต้องไปหาโลสายไฟขนาดใหญ่แบบนี้ครับ มาให้ได้ก่อนนะครับซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าตัวนี้ผมซื้อมาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเอามาแล้วที่บริเวณหลังบ้านเนี่ยผมก็มาทำการแกะ ให้ตัวแผ่นไม้ทั้งสองแผ่นเนี่ยออกจากกันนะซึ่งตรงกลางมันก็จะมีเหล็กอยู่ เราก็ทำการถอดเหล็กออกครับเราก็จะได้เป็นไม้เป็นแผ่นๆเนี่ยออกมาทั้งสองแผ่น ต่อมานะครับเมื่อเราถอดตัว แผ่นไม้ทั้งสองแผ่นออกจากกันได้แล้วแล้วก็เหล็กต่างๆออกเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ หาตำแหน่งครับในการวางตัวแผ่นไม้ของเราหรือว่าเวทีของเรานั่นเองโดยฐานข้างล่างเนี่ยผมก็คิดว่าอยากให้มันสูงขึ้นมาสักนิดนึงแล้วก็ไม่อยากให้ตัวไม้เนี่ยติดกับพื้นดินเลยนะครับเพื่อป้องกันพวกปลวกหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วผมก็เลยไปเอาตัวล้อยางรถเก่าอะครับมาวางสี่ สี่ช่องนะครับก็จะวางบริเวณขอบๆของตัวแผ่นไม้เลยนะครับซึ่งแผ่นแรกเนี่ยผมก็จะมาวาง ด้านล่างแบบนี้ส่วนอีกแผ่นหนึ่งนะครับก็จะเอามาวางบริเวณด้านหลัง เนี่ย ก็คือเอาใส่ไว้บริเวณด้านหลังนะครับแบบนี้เลยนะ มันก็จะเป็นเหมือนฉากด้านหลัง ของเวทีเรานะครับ ก็จะเห็นว่าความสูงก็จะไม่สูงมากเท่าไหร่ แต่ก็ผมมองว่าก็เพียงพอนะครับสำหรับการทำเวทีเล็กๆตรงนี้นะครับที่จะสามารถที่ใช้ในการทำกิจกรรมของเรานะครับช่วง คริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่ของเราได้นะครับเพราะว่าอันนี้สุดท้ายผมก็ต้องรื้อออกนะครับเวลาใช้งานเสร็จแล้วนะครับ หลังจากผ่านช่วงปีใหม่ไปแล้วผมก็คงต้องรื้อออกเอาไปทำอย่างอื่นนะครับถัดมานะครับผมก็ทำการยึดนะครับตัวแผ่นไม้ทั้งสองแผ่นด้วยกันด้วย สกรูนะครับ ยาวประมาณหกนิ้วครับทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็ใช้ไม้กั้นแบบนี้เลยนะครับสองฝั่งก็ถือว่าต้องบอกว่าแน่นหนานะครับไม่มีทางล้มอย่างแน่นอนนะครับเพราะเรื่องน้ำหนักอะไรของเขาด้วยนะครับ ไม่มีล้มแน่นอนนะจากนั้นเราก็ทำการทาสีตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีการทำ เวทีกลางแจ้งนะครับ เล็กๆของเรานะครับ ในช่วงเทศกาล คริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ของเรานั่นเองนะครับ ผมก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ